ก็ตัวนี้เขาเรียกว่าตัว Cruise Control แบบกลไก หน้าตาก็จะประมาณนี้พอติดตั้งแล้ว วิธีการใช้งานก็ ง่ายๆ บิดคันเร่ง กดตัวนี้ ก็จะเป็นการล็อกคันเร่ง ส่วนพอต้องการคืนคันเร่ง กดตัวนี้ หรือกดเบรก มันก็จะมาเบรกด้ามเบรกก็จะมาชนตัวนี้ มันก็จะคืนคันเร่ง บิด กด คืนคันเร่งกดตรงนี้ ได้ง่าย เหมาะสำหรับ ออกทริปหรือขี่ไกลๆแล้วเมื่อยมือแล้วก็ บิดกด ล็อก เบรก คืน โอเค